สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูฟางนะคะ จะมาแนะนำในกิจกรรมรำไทยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ครูฟางขอบอกก่อนว่าโรงเรียนสิริเบญญาลัยของเรานะคะ มีอัตลักษณ์ที่ชื่อว่ายิ้มง่ายไหว้สวย แต่งกายเรียบร้อยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอกลักษณ์ของเรานะคะ มุ่งสืบสานความเป็นไทยค่ะ เราก็เลยจะขอจัดกิจกรรมในการรำไทยนะคะ โดยชื่อเพลงที่ชื่อว่างามแสงเดือนค่ะ เด็กๆเคยรำไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยรำเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ
สำหรับการตั้งวงนะคะ เริ่มจากตั้งวงฝั่งขวานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเอามือขวาตั้งวงไว้ที่ระดับปลายคิ้วแล้วดึงออกไปข้างลำตัวนะคะ สังเกตว่าตรงแขนเนี่ยนะคะจะโค้งแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าการตั้งวงนะคะ และมือซ้ายค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะ นิ้วหัวแม่มือ นี่คือนิ้วหัวแม่มือนะคะ และนี่คือนิ้วชี้นะคะ การจีบนะคะให้นำนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ ปล่อยนิ้วทั้งสามออกไปนะคะ แล้วก็หักข้อมือลง จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำจีบหงายนะคะ ที่บริเวณหัวเข็มขัดนะคะ หรือสะดือ แล้วก็ยื่นมือออกไปเล็กน้อย นี่คือการตั้งวงฝั่งขวาค่ะ ต่อไปนะคะ ค่อยๆเลื่อนมือไปด้านซ้ายนะคะ นี่คือการตั้งวงฝั่งซ้ายค่ะ
เด็กๆได้ท่ารำกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมารำประกอบเพลงกันเลยนะคะ
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เปลี่ยนทุกข์ไว้ระกำขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี เอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เปลี่ยนทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี
ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมรำไทยของเรานะคะ ในเพลงงามแสงเดือนเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอทำได้ไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมรำไทยนะคะ เพื่อการอนุรักษ์ความเป็นไทย เป็นแค่พื้นฐานของการรำไทยเท่านั้นนะคะ คุณครูไม่ได้ฟิกหรือว่าไม่ได้จะต้องบังคับให้นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องรำให้สวยงามนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เราจะมีการพัฒนาทั้ง สี่ ด้านเลยนะคะ ของเด็กทั้งด้านร่างกาย ด้านร่างกายนะคะ เด็กก็จะได้พัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านอารมณ์จิตใจนะคะ เด็กๆก็จะมีสุนทรียภาพเกี่ยวกับด้านดนตรีนะคะ ด้านสังคมนะคะ เด็กๆก็จะรู้จักรักษาวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ เกี่ยวกับการอนุรักษ์การรำไทยนะคะ และด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆก็จะได้จดจำนะคะ การเคลื่อนไหวภาพแล้วก็สิ่งต่างๆ ทั้งดนตรีนะคะ เป็นการพัฒนาด้านสติปัญญาของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะถ้าเด็กๆทุกคนนะคะ ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านครบตามวัยของเขาเลยนะคะ ค่ะ นักเรียนคะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการบ้านประจำคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะฝึกรำไทยนะคะ ในเพลงงามแสงเดือนนะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอนักเรียนรำไทยในเพลงงามแสงเดือน โดยให้นักเรียนนะคะแต่งชุดไทยนะคะของโรงเรียนสิริเบญจลัย หรือถ้าไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะใส่ชุดอะไรก็ได้ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปกลับมานะคะคุณครูฟางขอฝากไว้ด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมของการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมไทยนะคะ คุณครูฟางหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ